ดอนเจ
เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2565 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ โดยมีนางนภัสสร สุวรรณประทีป นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี และคณะ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมพิธีเปิดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ ประจำปี พ.ศ. 2565 ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-19 มีนาคม พ.ศ. 2565 ณ ลานพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
นเรศวรราชา เร่งพาพลไกล ตะลุยรบไล่ ไปพ้นเขตสุพรรณ จอมทัพเผ่าไทย เกียรติเกรียงไกรรุกไล่รามัญ ฟันองค์ราชัน เสียงสะบั้นอยู่ดอนเจดีย์